ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ BangkokOnSite กับผมไอเดียดารันพบครับ ต้องบอกว่าห่างหายกันไป 1 สัปดาห์เต็มๆเลยในช่วงที่ผ่านมา เนื่องจากผมติดภารกิจที่ต่างจังหวัดมายาวๆ และในวันนี้ที่กำลังเดินทางกลับเข้ากรุงเทพก็เลยถือโอกาสพาคุณผู้ชม มาอัปเดตโครงการใหญ่ที่อยู่ในแนวเส้นทาง อย่างการก่อสร้างทางยกระดับในโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายบางขุนเทียนบ้านแพ้ว หรือว่า Motorway สาย M82 นะครับ สำหรับโครงการ Motorway สายนี้ก็เป็นโครงการของกรมทางหลวง ที่แบ่งการก่อสร้างออกเป็น 2 เฟส หรือว่า 2 ระยะ คือเฟสแรกช่วงจากบางขุนเทียนถึงเอกชัย ที่เห็นในแผนที่เป็นเส้นสีเขียวเข้ม ความยาวประมาณ 10.5 กิโลเมตร โดยช่วงนี้เริ่มสร้างก่อนประมาณ 2 ปีทำให้ตอนนี้มีความคืบหน้าไปจนเรียกว่าเกือบพร้อมเปิดให้ใช้งานแล้ว ส่วนอีกช่วงหนึ่งคือเฟสที่ 2 ในแผนที่จะเป็นช่วงสีเขียวอ่อน จากเอกชัยถึงบ้านแพ้วระยะทางประมาณ 16.3 กิโลเมตร ที่ได้เข้าพื้นที่ก่อสร้างตามหลังนานพอสมควร แต่ล่าสุดก็เริ่มมีความเป็นรูปเป็นร่างไล่ตามช่วงแรกไปได้เยอะแล้วเช่นกัน ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาสำรวจความคืบหน้าตรงช่วงสีเขียวอ่อนนี้ ในเส้นทางฝั่งขาเข้าไล่ย้อนจากทางบ้านแพ้วขึ้นไปทางมหาชัยครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มกันจากบนถนนพระรามที่ 2 ฝั่งขาเข้า ช่วงจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งถ้าเราเดินทางมาตามเส้นทางมุ่งหน้าเข้าสู่ krungthepmahanakhon พอเราเลยทางแยกต่างระดับเข้าอำเภอบ้านแพ้วมาได้ประมาณ 2 กิโลเมตร เราก็จะมาเจอกับจุดเริ่มต้นการก่อสร้างโครงการ Motorway ยกระดับสายนี้ โดยที่จุดเริ่มต้นเส้นทางที่เรากำลังผ่านกันอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นลงบริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางบ้านแพ้ว ที่เป็นทางขึ้นในฝั่งขาเข้าและทางลงในฝั่งขาออก ซึ่งครั้งล่าสุดที่ทาง BangkokOnSite พาทุกคนมาชมโครงการนี้ก็ผ่านมานานเกือบ 1 ปีแล้ว ตอนนั้นโครงสร้างส่วนใหญ่เพิ่งจะเริ่มขึ้นเสาให้ได้เห็นกันเป็นบางส่วน และในหลาย ๆ จุดก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย จากวันนั้นผ่านมาจนถึงตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยทีเดียว ซึ่งจะคืบหน้าไปถึงไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราก็จะได้ไปชมกันแบบเต็ม ๆ เลยนะครับ สำหรับโครงการ Motorway M82 เฟส 2 ช่วงเอกชัยบ้านแพ้วสายนี้เนี่ย เมื่อก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ก็จะเป็นทางยกระดับขนาด 6 ช่องจราจร ไปกลับฝั่งละ 3 ช่อง ตลอดความยาว 16.3 กิโลเมตร เป็นทางหลวงระบบปิด ก็คือมีการเก็บค่าผ่านทางแบบคิดตามระยะทาง โดยในเฟสนี้จะมีด่านเก็บค่าผ่านทางพร้อมทางขึ้นลงทั้งหมด 4 แห่ง คือด่านมหาชัย 2 ด่านสมุทรสาคร 1 ด่านสมุทรสาคร 2 แล้วก็ด่านบ้านแพ้ว มีมูลค่าโครงการอยู่ที่ 18,759 ล้านบาทครับ เอาจริงๆ ตามแผนดั้งเดิมของกรมทางหลวงเนี่ย โครงการ Motorway ยกระดับสายนี้เขาก็ถูกออกแบบให้มีเส้นทางคร่อมเหนือถนนพระรามที่ 2 ยาวตลอดสาย ตั้งแต่มหาชัย ผ่านจังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม ไปจนถึงปากท่อตรงแถวแยกวังมะนาวในจังหวัดราชบุรีนู่นเลย แต่โครงการช่วงที่เหลือนี้จะได้เกิดขึ้นไหมหรือเมื่อไหร่ อันนี้ก็คงขึ้นอยู่กับหลาย ๆ ปัจจัย โดยเฉพาะนโยบายจากกระทรวงคมนาคมของรัฐบาลชุดปัจจุบัน ที่เหมือนจะพยายามตัดเส้นทางให้จบอยู่แค่มหาชัยบ้านแพ้ว เพื่อยุติทุกการก่อสร้างบนถนนพระรามที่ 2 ที่ถูกแซวกันมายาวนานว่าเป็นถนน7ชั่วโคตร แต่โดยส่วนตัวผมกลับมองว่าทางยกระดับช่วงที่เหลือเนี่ยถ้าไม่ได้สร้างต่อก็อาจจะกลายเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากกว่า เพราะถ้าออกจากกรุงเทพมาสิ้นสุดอยู่แค่บ้านแพ้วตามโครงการในปัจจุบัน ในอนาคตช่วงด่านบ้านแพ้วก็จะกลายเป็นคอขวดที่หนาแน่นมากแน่นอน เพราะว่ารถที่ลงจากทางยกระดับมา ก็จะมารวมกับรถบนถนนด้านล่างแบบเต็มๆ ในขณะที่แยกบ้านแพ้วก็ไม่ใช่แยกใหญ่ที่จะแบ่งรถออกจากถนนพระรามที่ 2 ไปได้ขนาดนั้น แต่ว่าถ้าสร้างไปถึงแยกวังมะนาวได้ตามแผนเดิม อย่างน้อยก็เป็นทางแยกหลักของภูมิภาค ที่กระจายรถไปทางฝั่งมุ่งหน้าลงใต้ กับฝั่งขึ้นตะวันตกเฉียงเหนือไปราชบุรี นครปฐมหรือว่าเมืองกาญจน์ซึ่งก็น่าจะเป็นการเติมเต็มวัตถุประสงค์ของโครงการทางยกระดับสายนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ในระหว่างนี้ที่ยังไม่มีจุดไฮไลท์สำคัญอะไรให้พูดถึงมากนัก เราก็มาชมบรรยากาศกันไปเพลินๆก่อนก็แล้วกัน โดยผมจะเร่งภาพวิดีโอให้เร็วขึ้นนิดนึง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการรับชมครับ และตอนนี้เราก็มาถึงช่วงสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญในการก่อสร้าง ที่แนวทางยกระดับจะซ้อนอยู่เหนือสะพานเดิมด้านล่างพาดข้ามแม่น้ำไป โดยจากความคืบหน้าที่เห็นตอนนี้ก็มีเสาของช่วงสะพานข้ามแม่น้ำที่จะดูใหญ่โตอลังการกว่าเสาช่วงทางปกติ ปรากฏขึ้นมาให้เห็นกันครบทุกต้น พร้อมเริ่มมีการติดตั้งคานทางยกระดับ ยื่นออกมาจากช่วงหัวเสายาวพอสมควรแล้ว โดยเสาของ Motorway จะตั้งอยู่ในช่องว่างตรงกลางระหว่างสะพานเดิมของถนนด้านล่าง แต่จะมีความถี่น้อยกว่าเสาช่วงปกติ เพราะว่าใช้โครงสร้างเป็นสะพานชนิดคานยื่นสมดุล หรือว่า Balance Cantilever เพื่อไม่ให้ต้องมีเสาอยู่กลางแม่น้ำเยอะนั่นเองนะครับ หลังผ่านสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนมาแล้ว ตรงแถวใกล้ๆหน้าทางเข้าตลาดทะเลไทย บริเวณนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของด่านสมุทรสาคร 2 ซึ่งที่ด่านนี้จะเป็นทางลงในเส้นทางฝั่งขาเข้าและทางขึ้นในฝั่งขาออกครับ ก็เป็นด่านที่เริ่มก่อสร้างทีหลังสุด เรียกว่ามีความคืบหน้าน้อยที่สุดในโครงการเลยก็ได้ โดยตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเตรียมการติดตั้งคานทางลาดขึ้นลงทั้งสองฝั่งครับ จากที่เราได้ชมกันมาเรื่อยๆ คุณผู้ชมก็อาจจะสังเกตว่าเนื้องานบางช่วงเขาก็ดูคืบหน้าเร็ว มีการติดตั้งคานทางยกระดับจนดูเหมือนใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ในขณะที่บางช่วงอาจจะเพิ่งมีแค่เสา ปัจจัยหลักๆ นอกจากเรื่องความพร้อมของสถานที่ก่อสร้างที่ต่างกันออกไปในแต่ละช่วงแล้วเนี่ย ก็ยังมาจากการที่โครงการในช่วงเอกชัยบ้านแพ้วนี้ ทางกรมทางหลวงเขาก็ได้มีการแบ่งสัญญาก่อสร้างออกเป็นถึง 10 ตอน เพื่อกระจายงานให้กับผู้รับเหมารายย่อยๆ มาดำเนินการในส่วนของงานโยธา ซึ่งบางรายที่มีประสบการณ์ มีเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็ความเชี่ยวชาญมากหน่อย ก็อาจจะสร้างได้เร็วกว่าท่อนอื่นๆนั่นเอง แต่สุดท้ายแล้วผู้รับเหมาทุกรายก็ต้องดำเนินการภายใต้กรอบเวลา แล้วก็รายละเอียดตามที่กำหนดไว้ เพราะจะเล็กจะใหญ่แค่ไหน การที่บริษัทใดๆจะเข้ามารับเหมาก่อสร้างโครงการเหล่านี้ได้ ก็ต้องผ่านเงื่อนไขที่ระบุไว้ใน TOR กันมาทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับ ตรงช่วงนี้ก็เป็นทางแยกต่างระดับออกมาจากตัวเมืองสมุทรสาครที่อยู่ทางด้านขวามือ แล้วเดี๋ยวถัดไปข้างหน้านู้นก็จะเป็นทางแยกไปอำเภอกระทุ่มแบนทางฝั่งซ้ายมือ ที่จากเมื่อก่อนเวลาขับรถผ่านถนนพระรามที่ 2 สะพานต่างระดับ 2 แห่งตรงนี้ก็เคยมีความโดดเด่นพอสมควรเลยทีเดียว แต่มาวันนี้ก็ถูกความใหญ่โตของทางยกระดับด้านบนกลบไปจนเกือบจะหมดเลย เรียกว่าภูมิทัศน์ตามแนวเส้นทางนี้ก็เปลี่ยนไปแบบแทบจะจำภาพเดิมกันไม่ได้เลยซึ่งก็เช่นเดียวกันกับทางแยกต่างระดับอื่นๆ ส่วนใหญ่ในแนวเส้นทาง โดยทางยกระดับของมอเตอร์เวย์ด้านบนก็จะยกข้ามผ่านไปยาวๆเลย ไม่ได้มีทางแยกขึ้นลงเชื่อมต่อกับสะพานต่างระดับ หรือว่าทางแยกระดับพื้นดินเดิมที่ด้านล่างครับ พอผ่านสะพานต่างระดับสมุทรสาครมา ในบริเวณนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของด่านสมุทรสาคร1ที่จะมีทางขึ้นในฝั่งขาเข้า แล้วก็ทางลงในฝั่งขาออกซึ่งตัวทางขึ้นลงแห่งนี้ก็มีการก่อสร้างทางลาดไปได้ราวครึ่งทาง จากระดับพื้นดินขึ้นมาจนถึงตัวด่านที่เป็นจุดกลับรถแล้ว แล้วก็มีโครงสร้างเหล็กค้ำยันเพื่อก่อสร้างคานพาดครอบเหนือถนน ในช่วงที่จะเป็นด่านเก็บค่าผ่านทางกันไปหลายช่วงเสาแล้วด้วยนะครับ ส่วนทางลาดช่วงที่เหลือจากระดับสะพานกลับรถขึ้นไปจนถึงทางยกระดับด้านบนสุด ตอนนี้ก็ยังคืบหน้าไปได้ไม่เยอะมาก คือมีเสาบางต้นที่ยังไม่ได้เริ่มก่อสร้าง แต่ก็คงจะทยอยตามมาในเร็วๆนี้ครับ จากที่ผมพูดถึงไปว่าทางขึ้นลงของมอเตอร์เวย์สายนี้เนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้มีจุดกลับรถอยู่ด้วย เหมือนทางด่วนหรือว่าทางยกระดับยุคใหม่ๆส่วนใหญ่ โดยหน้าตาของด่านทางขึ้นลงแต่ละจุดก็จะออกมาเหมือนในภาพนี้เลย คือช่วงแรกจะเป็นทางลาดจากระดับพื้นดิน ไปจนถึงความสูงครึ่งหนึ่งของทางยกระดับหลัก ซึ่งจะเป็นที่ตั้งของด่านเก็บค่าผ่านทาง พร้อมสะพานกลับรถที่ตั้งอยู่ก่อนถึงตัวด่าน แล้วหลังผ่านด่านไปแล้วก็ค่อยลาดขึ้นไปอีกช่วง จนไปบรรจบกับทางยกระดับหลักที่อยู่ชั้นบนสุดนั่นเองนะครับ เส้นทางตรงช่วงนี้ระหว่างด่านสมุทรสาคร 1 กับด่านมหาชัย 2 ก็เป็นบริเวณที่อาจจะเรียกว่าเป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจที่คึกคักที่สุดในแนวเส้นทางโครงการเลยก็ว่าได้ เพราะมีศูนย์การค้าหลายแห่งเรียงรายกันอยู่ทั้งสองฝั่งเลย ทั้งโลตัสมหาชัย 2 โฮมโปร พอโตชิโน่ แล้วก็เซ็นทรัลมหาชัยครับ โดยพอมาถึงตรงแถวหน้าเซ็นทรัลมหาชัย บริเวณนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของด่านมหาชัย 2 ซึ่งเป็นด่านสุดท้ายของโครงการในเฟส 2 ในมุมมองจากฝั่งขาเข้า ซึ่งในเส้นทางฝั่งขาเข้าจะเป็นทางลงจากทางยกระดับ ส่วนฝั่งขาออกก็จะเป็นทางขึ้น โดยความคืบหน้าที่เห็นตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสร้างทางลาดขึ้นลงทั้งสองฝั่งกันอยู่ พร้อมคานที่วางเรียงกันถี่ๆตรงจุดที่เป็นด่านเก็บค่าผ่านทาง พร้อมสะพานกลับรถแบบเกือกม้า เรียกว่ามีความเป็นรูปเป็นร่างไปได้เยอะมากแล้ว ส่วนแนวเส้นทางหลักตรงเกาะกลางก็มีการติดตั้งคานทางยกระดับไปได้เยอะหลายสิบช่วงเสาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงทางแยกจุดตัดระหว่างถนนพระรามที่ 2 กับถนนเอกชัย บริเวณตลาดมหาชัยเมืองใหม่ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งจะมีการก่อสร้างสะพานตัวใหม่ ข้ามจากถนนเอกชัยทางฝั่งขวามือ ไปลงที่ทางคู่ขนานถนนพระรามที่ 2 ฝั่งขาเข้าทางด้านซ้ายมือตรงนี้ด้วย แต่ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับโครงการ Motorway ซึ่งในส่วนของทางยกระดับ Motorway ตามแนวถนนพระรามที่ 2 ก็จะพาดข้ามเหนือทางแยกต่างระดับเดิมด้านล่างไปเลย ไม่มีทางขึ้นลงเชื่อมต่ออะไร และเมื่อผ่านตรงนี้ไปไม่ไกลก็จะเป็นจุดสิ้นสุดของโครงการในเฟส 2 ช่วงเอกชัยบ้านแพ้วเชื่อมเข้าสู่เฟส 1 ช่วงบางขุนเทียนเอกชัยกันแล้วครับ ซึ่งจากข้อมูลล่าสุดโครงการในเฟส 2 ช่วงเอกชัยบ้านแพ้วที่เราได้ชมกันมา ก็มีความคืบหน้า 70.60% ในขณะที่ช่วงบางขุนเทียนเอกชัยในเฟส 1 ก็ได้คืบหน้าไปถึง 98.42% แล้ว แต่สำหรับใครที่รอใช้งานทางยกระดับสายนี้กันอยู่ ก็อาจจะต้องอดใจรอกันไปอีกนิดนึง เพราะถึงแม้ว่างานโยธาจะมีความคืบหน้าไปเยอะมากแล้ว หลังจากนี้ก็ยังเหลืองานระบบ แล้วก็ด่านเก็บค่าผ่านทางที่ยังต้องดำเนินการกันอยู่อีกพักใหญ่ๆ ซึ่งตามแผนงานในปัจจุบันก็คาดว่าจะสามารถก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมด และพร้อมเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบในช่วงต้นปี 2571 แต่ถึงอย่างนั้นทางกระทรวงคมนาคมเขาก็เคยบอกข่าวดีมาว่าในช่วงที่งานระบบเก็บค่าผ่านทางยังอยู่ระหว่างการติดตั้งเนี่ยก็อาจจะมีการเปิดให้ประชาชนได้ใช้บริการกันไปก่อน โดยไม่คิดค่าผ่านทางก็เป็นได้ ซึ่งยังไงถ้ามีกำหนดการที่ชัดเจนเมื่อไหร่ทาง BangkokOnSite ก็จะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอย่างแน่นอนเลยนะครับ สำหรับโครงการในเฟส 1 ช่วงบางขุนเทียนเอกชัย เมื่อตอนที่เรามาอัปเดตกันคราวก่อน เส้นทางตรงช่วงนี้เขาก็สร้างกันไปเสร็จหมดแล้ว ไม่ได้มีอะไรให้ต้องอัปเดตเพิ่มเติมในคราวนี้ ดังนั้นถ้าใครอยากจะชมภาพบรรยากาศของเส้นทางในช่วงนี้ ยาวไปจนถึงจุดเชื่อมต่อกับทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกตะวันตกของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ตรงแถวใกล้ๆทางแยกต่างระดับบางขุนเทียน ก็สามารถไปย้อนติดตามชมกันได้ในรายการตอนของปีที่แล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ในตอนท้ายของคลิปนี้ครับ ชมกันจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ หรือถ้าใครถูกใจการนำเสนอของเราก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆ จากรายการของเราต่อไปได้เลย ส่วนถ้าท่านไหนอยากมีส่วนร่วมสนับสนุนรายการของเรา ก็สามารถสแกน QR Code พร้อมเพย์เพื่อโอนเข้าบัญชีธนาคารตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ หรือสนับสนุนผ่านการให้ Super Thanks ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ และคลิปอื่นๆของเราทุกคลิปได้เช่นกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ BangkokOnSite ตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ